ทุกคน ເຊິ່ງວ່າມື້ວານນີ້ເນາະ ຫຼັงจากที่ข้าพเจ้าได้เว้าคลิปเกี่ยวกับทหารลงเนาะ ก็เว้าเกี่ยวกับว่าทหารไทยเนาะ ก่อนจะได้เข้าเป็นทหารบ่แม่นเรื่องง่ายทุกคน ก็มีการฝึกซ้อม บ่ว่าจะเป็นว่ายน้ำ ไป เอิ้นว่างดอาหารเนาะ อยู่ป่าต่างๆนานาทุกคนเนาะ ເຊິ່ງວ່າก็มีพี่หลายคนเนาะ เพิ่นได้คอมเมนต์ลิงก์วิดีโอ เป็นคลิปเกี่ยวกับกองทัพอากาศไทยทุกคน เพิ่นสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เพิ่นว่าเนาะ นำเครื่องบิน Gripen เนาะ บ่ฮู้ว่าข้าพเจ้าออกเสียงถูกบ่ ลงจอดเนาะ ลงจอดบนทางหลวงสำเร็จ เพิ่นว่าเนาะ ເຊິ່ງວ່าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ มื้อนี้เฮาจะมาโอ้ลมกันเรื่องนี้ทุกคน แล้วเฮาจะมาเบิ่งคลิปบางส่วน และอ่านความคิดเห็นของพี่คนไทยว่ามีความคิดเห็นแนวใด กราบสบายดีเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle with Thanongsack เนาะ อยู่กับข้าพเจ้า ธนงศักดิ์ เช่นเก่าเช่นเคย ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดที่สุดทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศ เป็นใดสบายดีบ่ทุกคน สภาพอากาศเป็นใดอยู่ทางประเทศไทย อากาศยังหนาวอยู่บ่ หรือว่าอากาศร้อนแล้วทุกคน อยู่เชียงใหม่เนาะ อยู่ทางภาคอีสาน สว่าอยู่หลวงพระบาง อากาศยังเย็นอยู่ทุกคนในตอนเช้าเนาะ สว่าตอนเที่ยงสิอากาศก็อุ่นๆเนาะ ก็บ่ร้อนหลาย จั่งใดก็รักษาสุขภาพหมดทุกสู่ทุกคนเนาะ เป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะ สว่ามื้อวานนี้ทุกคนก็ได้มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอหนึ่งที่เว้าเกี่ยวกับทหารเนาะ ก็มีพี่หลายคนมาคอมเมนต์เนาะ ให้ทั้งความรู้เนาะ ให้ทั้งความคิดเห็นต่างๆ ข้าพเจ้าก็เห็นหมดทุกคอมเมนต์ทุกคน แต่ว่าบ่มีเวลาเนาะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเฮ็ดเวียกหลายเนาะ แล้วก็หลายๆเรื่องก็เลยบ่ได้ตอบทุกคน แต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้าได้เนาะ ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะ หลายๆคอมเมนต์ของพี่ๆ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งพี่ๆได้ติดลิงก์มาประมาณสี่ห้าหกอันนี่แหละทุกคน เพิ่นเว้าว่า น้องนิกเห็นคลิปนี้แล้วบ่เนาะ สว่าเป็นคลิปกองทัพอากาศไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทุกคน นำเครื่องบิน Gripen เนาะ ลงจอดอยู่สนาม หรือว่าทางหลวงสำเร็จนั่นเองเนาะ มื้อนี้เฮาจะมาทำความเข้าใจตัวนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าก็เป็นครั้งทำอิดที่ได้ฮู้ หรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นนี้ หลังจากนั้นเฮาจะมาเบิ่งคลิปวิดีโอหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาอ่านความคิดเห็นของพี่คนไทยว่าเพิ่นมีความคิดเห็นกันแนวใดเนาะทุกคน ເຊິ່ງວ່าในวันที่ 27 กุมภา 2025 นี้ ເຊິ່ງວ່ากองทัพอากาศไทยเนาะ ประสบความสำเร็จครั้งสำคัญในการทดสอบนำเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ T-20 ทับ ก นั่นเองเนาะ Gripen เพิ่นว่า ลงจอดและบินขึ้นจากถนนทางหลวงหมายเลข 4287 ในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่สามารถดำเนินการฝึกซ้อมในลักษณะแบบนี้ได้สำเร็จนั่นเอง ເຊິ່ງວ່าวัตถุประสงค์ของการทดสอบในครั้งนี้ เพิ่นว่าทดสอบนี้มีเป้าหมายเพื่อขีดความเนาะ หรือว่าเพื่อขีดความสามารถของกองทัพอากาศในการปฏิบัติภารกิจโดยบ่ต้องพึ่งพาสนามบินหลักนั่นเอง เตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่สนามบินอาจจะบ่ใช้งานได้นั่นเอง นอกจากนั้นเนาะ ยังทดสอบทักษะกายภาพเครื่องบิน Gripen เนาะในการปฏิบัติการภารกิจพื้นที่จำกัดเช่นถนนทางหลวงนั่นเอง ซึ่งว่ารายละเอียดของการทดสอบทุกคน การทดสอบในเมื่อวานนี้เนาะก็จะมีประมาณนี้ทุกคนซึ่งว่ากองทัพอากาศไทยได้เลือกถนนสายหลวงหมายเลข 4287 เนื่องจากว่ามีลักษณะซื่อและยาวต่อเนื่อง ซึ่งเหมาะสำหรับการขึ้นและลงเครื่องบินขับไล่นั่นเอง โดยก่อนการทดสอบ จริงเนาะแล้วก็มีการฝึกซ้อมที่สนามบินกองบิน 5 และพื้นที่จำลองที่มีขนาดเท่ากับสถานที่จริงนั่นเอง ซึ่งว่าหลังจากการเหตุการณ์ทดลองเนาะซึ่งจะมีผลหับและความสำเร็จดังนี้ทุกคนซึ่งว่าการทดสอบครั้งนี้เนาะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมซึ่งว่าเครื่องบิน Gripen เนาะสามารถลงจอดเติมเชื้อเพลิงเนาะหรือว่าน้ำมัน ติดตั้งอาวุธและบินขึ้นได้ภายในเวลาเพียง25หา27นาที ซึ่งไวกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ นอกจากนั้นยังแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และยืนยันว่าเครื่องบิน Gripen มีความสามารถในการขึ้นและลงในพื้นที่ที่จำกัดอย่างปลอดภัยนั่นเองซึ่งว่าการทดสอบในครั้งนี้ได้รับการร่วมมือจากหลายหน่วยงานบ่ว่าจะเป็นประชาชนในพื้นที่ตำบลสลุงเนาะจังหวัดสงขลาซึ่งรวมไปถึงหน่วยงานราชการต่างๆที่ช่วยอำนวยความสะดวกในภารกิจนี้ดำเนินให้อย่างราบรื่น ซึ่งผู้บัญชาการทหารอากาศยังได้กล่าว ขอบใจเนาะหรือว่าขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมครั้งนี้ จนสำเร็จลุล่วงนั่นเอง ซึ่งว่าความหมายและความสำคัญในการทดสอบในครั้งนี้เพื่อว่าภารกิจนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการพัฒนาศักยภาพ ทหารเนาะศักยภาพทหารให้ทัดเทียบกับมาตรฐานสากลสำหรับหลายประเทศเช่นสวีเดน ฟินแลนด์ และ ฮังการีส่วนมีแนวทางการฝึกซ้อมลักษณะนี้มาแล้ว ซึ่งแสดงเห็นถึงความพร้อมในการรับมือทุกสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกสภาวะนั่นเองสำหรับการจอดเครื่องบิน Gripen ในถนนสายหลวงเนาะหรือว่าถนนหลวงสายของไทยฐานยืนยันว่ากองทัพอากาศไทยสามารถปฏิบัติภารกิจได้ ถึงว่าสถานการณ์ที่สนามบินหลักบ่สามารถที่จะใช้งานได้ ซึ่งช่วยเสริมสร้างความมั่นคงและศักยภาพในการป้องกันประเทศไทยให้เป็นอย่างดีนั่นเองและทุกคนนี่คือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เนาะครั้งใหม่ ที่เพิ่นนำเครื่องบินลงจอดนั่นเองข้าพเจ้าข้าก็เคยเห็นเนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปวิดีโอกันหน่อยหนึ่งเนาะแล้วเรามาอ่านความคิดเห็นของพี่คนไทยว่าเพิ่นมีความคิดเห็นกันแนวใดนั่นเอง
หลังเสาไฟนะครับ ลงหนึ่งครับอารักขาหนึ่งครับ มาพร้อมกับดอกฝนเลยครับวันนี้ ยอมเปียกก็ยอมอ๋อ no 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 ไงใจจะที่เรารู้ ลงแล้วครับลงแล้ว เครื่องตีงอนจ้ะ โอ้มาแล้ว เอาเลยครับ เอาเลย ต้นจน ลำสายลำกลาง มันงูไปทางนู้น ยังไง เอาลง ลง มีนักขา แล้วก็ตั้งลำกลับขึ้นทางนี้ครับ แล้วก็ ชาวบ้านก็ไปท้ายได้ ไอความร้อนเขาเรียกสนับท้าย ขอให้อยู่ห่าง ทั้งเสียงทั้งความร้อนเป็นอันตราย และดูนะฮะขณะนี้ มันมีตัว ATV cover อันนี้เป็นรถเชื้อเพลิง ดูที่สี มากที่
เย็น
นักบินขึ้นเรื่องแล้วครับ แล้วก็ขึ้นไปทางฝั่งนู้น
เราก็ได้เห็นไกลๆแค่นั้น
ใช่
แต่เมื่อกี้มันมาแล้วใช่ไหมรอบนี้
แล้วของ
5 นาที น่าจะไม่ถึงที่
เป็นไงทุกคน หลังจากเบิ่งคลิปจบไปแล้ว โอ้โห เป็นการซ้อมเนาะ ฝึกซ้อมที่แสดงถึงศักยภาพและการเตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์ของทหารไทยเนาะ เพื่อรับมือกรณีที่มีผู้บุกรุก หรือว่าเกิดมีสงครามในอนาคต เฮาบ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือทุกสถานการณ์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเนาะ ในการฝึกซ้อมของทหารอากาศเนาะ ของประเทศไทยเพิ่น สุดยอดหลายทุกคน เดี๋ยวเฮามาอ่านเบิ่งความคิดเห็นของพี่คนไทยว่าเพิ่นมีความคิดเห็นกันแนวใดต่อกับสิ่งนี้ ความคิดเห็นทำอิดนะ เพิ่นบอกว่า น้ำตาจะไหลครับ เห็นแล้ว นักบินไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก สุดยอด ความคิดเห็นถัดมาว่า สุดยอดครับ คิดถูกแล้วครับที่เลือก Gripen นะฮะ ขนาดสภาพอากาศไม่เต็มใจยังสามารถลงจอดได้และสามารถขึ้นบินได้ในระยะสั้นๆ นักบินฝีมือสุดยอดมากเลยครับผมนะฮะ ความคิดเห็นถัดมานะบอกว่า คนไทยแม้จะอยู่ภาคไหน เราก็คนไทย ต้องรักสามัคคีกันนะฮะ รักประเทศไทยเพื่อลูกหลานไทย ประเทศอื่นใหญ่กว่าไทยหลายเท่ากลับยังกลมเกลียวกันนะฮะ เช่น สหรัฐ จีน รัสเซีย อินเดีย ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ยุโรป ทุกประเทศนะครับผม ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ภูมิใจ ยอมรับการตัดสินใจทุกอย่าง ทุกกรณีนะฮะ กองทัพไทยและเพื่อคนไทยทุกคน เราไม่มีทรัพย์สินเหมือนชาติอื่นที่มั่งคั่ง แต่เป็นการตัดสินใจที่สุดคุ้ม เป็นประชาชนที่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจชนของแผ่นดินนั่นเองนะฮะ เห็นด้วย 100% ครับ ที่ซื้อเครื่องบินสนามสามารถ ลงลักษณะเช่นนี้ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดสงครามแล้วสนามบินทุกแห่งจะถูกโจมตีนะครับผม อันนี้คือเป็นความคิดเห็นบางส่วนเนาะของพี่คนไทย พี่ๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปข้าพเจ้า มีความคิดเห็นแนวใดทุกคนสามารถคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้าได้เนาะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาอ่านว่าพี่ๆมีความคิดเห็นแนวใด หรือมีหยังอัปเดตสามารถคอมเมนต์ลิงก์อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้าได้เนาะ ทุกคนได้สิไปเบิ่ง ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ อาจจะตอบคอมเมนต์บ่ทั่วถึง ก็ขออภัยหลายๆเนาะ คลิปเฮาจบไปทุกคนเนาะ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย